สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ ห้า วิ่งรูด ศูนย์ กับ เจ็ด นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สองห้าสาม เจ็ด เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับผม เจ็ดหนึ่งศูนย์ สำหรับ สองห้า นะครับผมเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ สามเจ็ด เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ เจ็ด หนึ่งศูนย์ เป็นชุด สาม ตัวบน สำหรับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ แอดมินเจาะไม่เข้านะครับผม ก็มาเฉพาะ สองห้าห้าสอง เจ็ดสามสามเจ็ด นะครับผม สำหรับเลขในตารางแตกนะครับผม เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับผม เป็นชุดวินนะครับผม ชุดวินในตารางนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี สอง แปด ศูนย์ ห้า สาม สี่ แอดมินจะให้อยู่ที่ สอง สาม และก็ ศูนย์ สำหรับ สอง นะครับผม สอง จะมี สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ด แล้วก็ สอง แปด สำหรับ สาม นะครับผม สาม สอง สาม สี่ สามห้า แล้วก็สามแปด สำหรับศูนย์ ศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับผม สำหรับชุดกันจะมีสองหก สามหก แล้วก็ศูนย์แปด สำหรับเบิ้ลนะครับผมจะมีศูนย์ศูนย์ สองสอง และก็สามสาม สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผมเป็นห้าแปดสี่ ห้าสองหนึ่ง ห้าสามแปด เก้าศูนย์สี่ เจ็ดสองสี่ แล้วก็สองสามศูนย์นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สอง วิ่งรูด สาม กับ ศูนย์ นะครับผม สำหรับ สอง นะครับผมจะมี สอง หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็ สอง แปด นะครับผมสำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สำหรับ สาม มี สาม สี่ สาม ห้า สาม แปด สำหรับ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ แล้วก็ ศูนย์ หก ในชุดกันตามก็ได้นะครับผมชอบก็ค่อยตามมี สอง หก สาม หก แล้วก็ ศูนย์ แปด สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี สอง สอง สาม สาม สำหรับ สาม ตัวชุดวิน ห้า แปด สี่ ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า นะครับผม เจ็ด สอง สี่ แล้วก็ สอง สาม ศูนย์ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมแอดไลน์มาได้นะครับผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับผม ที อี อี สอง ห้า สอง หก แล้วก็ขีดนะครับผม เป็นกลุ่มฟรีไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ